สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลย ขณะที่ฮั่ววีเฮ่าปีนขึ้นไปบนยอดปราสาทเฮ่าเทียน และเริ่มปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็ว เขาก็หายใจหอบ ไม่ใช่เพียงเพราะเขาไม่ได้พักผ่อนเลยและหมดแรง มันเป็นเพราะเขาประมาทหวังตงเอ๋อเป็นยังไง นี่เป็นสิ่งสำคัญเกินไปสำหรับเขา ไม่ว่าเขาจะยืดหยุ่น หรือเป็นผู้ใหญ่ได้แค่ไหน เขายังคงมีจุดอ่อนและจุดอ่อนนั้นก็คือหวังตงเอ๋อทุกย่างก้าวเขาจะอธิษฐานในใจ เขาภาวนาให้หวังตงเอ๋อตื่นขึ้น และได้อยู่เคียงข้างเขาอีกครั้ง เขาไม่สนใจสิ่งอื่นใด ถ้าเธอไม่ตื่นเขาคงไม่จากไปง่ายๆ แม้ว่าเจ้าสำนักทั้งสองจะบังคับให้เขาออกไป เขาต้องการที่จะไปกับเธอ ในขณะนั้นก็มีเสียงดังเกิดขึ้น ใครกล้าก้าวขึ้นมาบนยอดเขาเฮ่าเทียน ต่อจากนั้นฮั่ววีเฮ่าสามารถสัมผัสได้ถึงเมฆรอบตัวเขา ที่กำลังเคลื่อนไหว รู้สึกได้เหมือนทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป เขาจำได้อย่างชัดเจนว่าตงเอ๋อพูดถึงเมฆรอบๆยอดเขาเฮ่าเทียนว่า มันอันตรายเพียงใด เขาไม่สามารถปีนได้ มิฉะนั้นเขาจะถูกโจมตีโดยสัตว์วิญญาณ ในขณะนี้เมฆเหล่านี้กำลังก่อตัวขึ้นฮั่ววีเฮ่าค่อยๆปีนเข้ามาใกล้กำแพง ของยอดเขาอย่างเงียบๆ เสียงของเขาดังขึ้นว่า ข้าฮั่ววีเฮ่าข้ามาที่นี่เพื่อพบกับตงเอ๋อ เสียงนั้นเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับมาว่าสำนักเฮ่าเทียนไม่ต้อนรับเจ้า กลับไปซะฮั่ววีเฮ่ากล่าวว่าข้าต้องการพบตงเอ๋อ หลังจากพูดจบเขาก็เงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยแสงสีม่วงสีทองอยู่แล้ว มันเหมือนกับดวงดาวนับไม่ถ้วน ที่ส่องประกายในดวงเนตรวิญญาณของเขา พลังจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขา เริ่มแพร่กระจายไปทั่วบริเวณ จากหน้าผากของเขา เขายื่นมือขวาออกไป และหญ้าน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกก็โผล่ขึ้นมา ชั้นของแสงหยกสีน้ำเงินเริ่มแผ่ออกมา จากใบของหญ้าน้ำแข็งนี้ ความหนาวเย็นที่รุนแรงเริ่มขึ้น ชั้นของแสงหยกสีน้ำเงิน ดูเหมือนจะมีชีวิตของตัวเอง ขณะที่มันแผ่กระจาย เมฆรอบรักก็สลายไปอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกแปลกประหลาดที่อยู่ภายในก้อนเมฆเหล่านี้ ถูกกระตุ้นอย่างรวดเร็ว คลื่นพลังจิตวิญญาณที่โหมกระหน่ำแต่มีความสับสนทางจิตวิญญาณบางอย่าง ที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แต่ถ้าว่ามันไม่สามารถส่งผลกระทบต่อฮั่ววีเฮ่าได้ เนื่องจากพลังจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของฮั่ววีเฮ่าฮั่ววีเฮ่ายังคงยั่งรากลงกับพื้น และยังคงปล่อยรัศมีของหญ้าน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกออกมา อากาศที่เย็นเยือกภายในก้อนเมฆค่อยๆถูกหญ้าน้ำแข็งดูดเข้าไปอย่างต่อเนื่อง หมู่เมฆรอบๆเริ่มสูงขึ้น และพลังงานต้นกำเนิดที่เข้มข้นของสวรรค์และโลกเริ่มพุ่งเข้าหาฮั่ววีเฮ่าโดยมีหญ้าน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกเป็นศูนย์กลาง พลังงานต้นกำเนิดที่ถูกดูดเข้าไป ในหญ้าน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกถูกกรองและเริ่มผ่านเข้าสู่ร่างกายของฮั่ววีเฮ่าและเติมเต็มพลังวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็ว ซึ่งหมดลงในการเร่งรีบมายังยอดเขาเฮ่าเทียน พลังงานต้นกำเนิดนี้ไม่ได้ครอบงำมากนัก แต่กลับอ่อนโยนและบริสุทธิ์มาก หลังจากเข้าสู่ร่างกายของเขา มันหลอมรวมเข้ากับกำลังภายในเฉียนเทียนของเขาทันที และแยกออกไม่ได้ ดูเหมือนว่าพลังทางจิตวิญญาณของฮั่ววีเฮ่าได้รับการหล่อเลี้ยง โดยพลังงานต้นกำเนิดของสวรรค์และโลกฮั่ววีเฮ่าตกตะลึงเล็กน้อย ในขณะที่เขามองไปที่หญ้าน้ำแข็งของเขา และพูดเบาๆว่า ขอบคุณน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกหญ้าน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกได้มอบทักษะวิญญาณทั้งหมด4ทักษะแก่เขา2อย่างมาจากกระดูกวิญญาณ และอีก2อย่างถูกเพิ่มเข้าไปในวงแหวนวิญญาณที่ 6 ของจักรพรรดินีน้ำแข็งของเขา ตอนนี้ย่าน้ำแข็งทมิฬ8แฉกไม่ได้แสดงทักษะวิญญาณทั้งสี่นี้ ตรงกันข้าม เขาได้หลอมรวมเข้ากับร่างกายของฮั่ววีเฮ่าแล้ว พูดให้ถูกก็คือ ทักษะวิญญาณที่ย่าน้ำแข็งทมิฬ8แฉกปล่อยออกมา ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นของวงแหวนวิญญาณที่ 7 ของฮั่ววีเฮ่าเป็นเพียงว่าฮั่ววีเฮ่าไม่สามารถใช้ทักษะวิญญาณนี้ได้ด้วยตัวเอง วงแหวนญาณที่ 7 ของเขาคือกายแท้วิญญาณยุทธแต่ย่าน้ำแข็งทมิฬ8แฉกสามารถควบคุมได้เพียงลำพัง และปลดปล่อยทักษะวิญญาณนี้เพื่อช่วยเขา นี่เป็นทักษะวิญญาณประเภทเสริม ที่ช่วยให้เขาดูดซับพลังงานต้นกำเนิดของสวรรค์และโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่สัตว์วิญญาณประเภทพืชเชี่ยวชาญมาก นอกจากนี้ย่าน้ำแข็งยังปัดพลังงานต้นกำเนิดของสวรรค์และโลกไปรอบๆ ในระหว่างกระบวนการดูดซับนี้ และทำลายรูปแบบการป้องกันภูเขาของสำนักเฮ่าเทียน ในแง่ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ สัตว์วิญญาณประเภทพืชนั้นด้อยกว่าสัตว์วิญญาณประเภทสัตว์ แต่ถ้าว่าพืชมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในหลักการของสวรรค์และโลก อะไรนะเสียงก่อนหน้านี้อุทานออกมาเล็กน้อย ต่อจากนั้นฮั่ววีเฮ่าเห็นศิษย์หลายคน ในชุดเครื่องแบบของสำนักเฮ่าเทียน ขวางเส้นทางข้างหน้าเขา ถนนสู่ยอดเฮ่าเทียนนั้นสูงชัน ผู้คนต้องใช้มือและขาเพื่อไปถึงยอด ตอนนี้ศิษย์เหล่านี้ติดอยู่กับกำแพง และดูไม่เป็นมิตรมากเมื่อมองไปที่ฮั่ววีเฮ่า พวกท่าน ข้ามาที่เพื่อพบตงเอ๋อเท่านั้น ข้าไม่ได้มีเจตนาร้ายฮั่ววีเฮ่ากล่าวอย่างจริงใจ หลังจากเก็บหญ้าน้ำแข็งทมิฬ8แฉกออกไป ชายวัยกลางคนอายุราวๆ30 ปีกล่าวว่า กลับไปซะ ข้าพูดก่อนหน้านี้ว่าสำนักเฮ่าเทียนไม่ต้อนรับเจ้าฮั่ววีเฮ่าขมวดคิ้วพูดขึ้นว่า ข้าแค่ต้องการพบตงเอ๋อได้โปรดกลับไปเถอะ ชายวัยกลางคนที่ดูแข็งแรงจากสำนักเฮ่าเทียน จ้องมองและรัศมีที่แข็งแกร่งถูกปลดปล่อยออกจากร่างกายของเขา วงแหวนวิญญาณสีเหลือง2วง สีม่วง2วงและวงแหวนวิญญาณสีดำ3วง เกิดขึ้นจากร่างกายของเขา เขาเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ วิญญาณจารย์อีก6คน ยังปล่อยวงแหวนวิญญาณของพวกเขา พวกเขาทั้งหมดเป็นราชวิญญาณ5วงแหวน และพวกเขาทั้งหมดถือค้อนอยู่ในมือ ค้อนของเหล่านี้เรียกว่าค้อนเฮ่าเทียน ซึ่งเป็นอาวุธที่ทรงพลังของสำนักเฮ่าเทียนฮั่ววีเฮ่าแทบไม่เคยเห็นหวังตงเอ๋อใช้ค้อนเฮ่าเทียนของเธอมาก่อน แต่ถ้าว่าหวังตงเอ๋อมีวิญญาณยุทธคู่ ค้อนเฮ่าเทียนของเธอคือ วิญญาณยุทธการต่อสู้ที่2ของเธอ ดังนั้นเธอจึงไม่ได้ใช้มันบ่อยนัก ส่วนใหญ่เธอใช้เทพธิดาผีเสื้อที่เป็นประกายในการต่อสู้ฮั่ววีเฮ่าตกตะลึง เมื่อเขาเผชิญกับรัศมีที่แข็งแกร่งที่ปล่อยออกมาจากค้อนเฮ่าเทียนทั้ง7ออกไปเดี๋ยวนี้ ถ้าเจ้าไม่ไป ก็อย่าโทษเราที่ไล่เจ้าออกไป ชายร่างกำยำพูดขึ้นฮั่ววีเฮ่าส่ายหัวและพูดว่าข้าไม่ไป ข้ามาที่นี่เพื่อดูตงเอ๋อข้าจะไม่จากไปก่อนที่จะได้เห็นเธอ พวกท่านกรุณาหลีกทางให้ข้าด้วย เขาไม่รู้ว่าศิษย์เหล่านี้ทำตามใจตนเองหรือไม่ หรือว่าพวกเขาได้รับคำแนะนำจากเจ้าสำนักของพวกเขาหรือไม่ แต่ถ้าว่าหวังตงเอ๋อจะต้องไม่อยู่ในสภาพที่ดี หากพวกเขาพยายามจะหยุดเขาฮั่ววีเฮ่าซึ่งปกติจะสงบมาก จะเริ่มมีอารมณ์เมื่อใดก็ตาม ที่มีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับหวังตงเอ๋อดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยแสงสีม่วงสีทอง และวงแหวนวิญญาณ7วง เกิดขึ้นจากเท้าของเขา เมื่อทุกคนจากสำนักเฮ่าเทียน เห็นสีของวงแหวนวิญญาณของเขา การแสดงออกของพวกเขาเปลี่ยนไป สีของวงแหวนวิญญาณ ไม่ใช่สีที่วิญญาณจารย์ทั่วไปควรมี หนุ่มคนนี้มีพลังอะไรฮั่ววีเฮ่าพูดซ้ำๆว่า พวกท่านกรุณาหลีกทาง ทันใดนั้นชายวัยกลางคนร่างกำยำคนนั้นตะโกนว่า โจมตีได้ แล้วพวกเขายกค้อนเฮ่าเทียนขึ้น วงแหวนวิญญาณวงแรก และวงที่3ของเขาเป็นประกายเจิดจ้า ค้อนเฮ่าเทียนของเขามีขนาดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เขายกมันขึ้น และกลายเป็นค้อนขนาดใหญ่ในทันที ค้อนขนาดใหญ่ถูกยกขึ้น จากนั้นกระแทกฮั่ววีเฮ่าด้วยรัศมีที่น่าสะพรึงกลัว รูปลักษณ์ที่เย็นชาปรากฏบนใบหน้าของฮั่ววีเฮ่า เขาไม่ได้หลบการโจมตี แต่เขายกมือขวาขึ้นชกค้อนนี้แทน โดยไม่ต้องใช้ทักษะวิญญาณใดๆฮั่ววีเฮ่าใช้หมัดของตัวเอง เพื่อต่อต้านค้อนเฮ่าเทียนอันทรงพลัง เสียงระเบิดดังก้องไปทั่วยอดเขาเฮ่าเทียน มันอยู่ไม่ไกลนัก จู่ๆก็มีหิมะจำนวนมหาศาลเคลื่อนตัวลงมาทำให้เกล็ดหิมะโปรยปรายในอากาศศิษย์ของสำนักเฮ่าเทียนทั้ง6ที่กำลังพุ่งเข้ามาหยุดอยู่คู่หนึ่ง ความตกใจจากเสียงนั้นส่งผลกระทบค่อนข้างแย่ พวกเขาทั้งหมดได้รับผลกระทบ เมื่อพวกเขาจ้องไปที่ฮั่ววีเฮ่าขาของฮั่ววีเฮ่าจมลงไปที่พื้นเล็กน้อย แต่ถ้าว่าค้อนเฮ่าเทียนที่ทุบลงบนตัวเขาถูกเบี่ยงเบนไปในทันที ขาของชายร่างกำยำไม่มั่นคงเล็กน้อย และเขาเกือบจะตกลงมาจากภูเขา นี่คือความแข็งแกร่งอะไร เขาใช้หมัดของเขาเพื่อต้านทานค้อนเฮ่าเทียน เป็นไปได้อย่างไร ศิษย์ของสำนักเฮ่าเทียนทั้งหมดแทบไม่เชื่อสายตาของพวกเขา นี่มันใช่มือของมนุษย์หรือไม่ มือขวาของฮั่ววีเฮ่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวหยก และมีแสงสีทองอยู่บนนั้น ต่อหน้าอสูรเทพตี้เทียน เขาตัวเล็กและอ่อนแอมาก จนไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ถ้าว่าเขาจะแพ้คู่ต่อสู้ที่มีระดับเดียวกัน หรือด้อยกว่าเขาในแง่ของการฝึกฝนได้อย่างไร นี่เป็นเรื่องจริง หากคู่ต่อสู้ของเขามาจากสำนักเฮ่าเทียน ซึ่งเป็นสำนักอาวุธอันดับหนึ่งในทวีป ด้วยความแข็งแกร่งของมือหยกลึกลับ และมังกรทองของเขาฮั่ววีเฮ่าสามารถเปรียบเทียบกับหวังชิวเอ๋อได้ นี่คือมรดกของสัตว์จักรพรรดิ เขาบังคับค้อนเฮ่าเทียนของชายร่างกำยำออกไปด้วยหมัด และดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยแสงจ้า อากาศโดยรอบบิดเบี้ยวอย่างน่าประหลาดใจ ในสายตาของลูกศิษย์ของสำนักเฮ่าเทียน และชายร่างกำยำคนนั้น ทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขากลับกลายเป็นภาพลวงตา หมอกดูเหมือนจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ก็ไม่ใช่หมอกหนาทึบที่พวกเขาคุ้นเคยฮั่ววีเฮ่าหายตัวไปในอากาศเช่นนั้นฮั่ววีเฮ่าไม่มีความตั้งใจที่จะต่อสู้กับเหล่าศิษย์สำนักเฮ่าเทียน เขาต้องการตามหาหวังตงเอ๋อ เขาปลดปล่อยเขตแดนแห่งการรบกวนจิตวิญญาณ เพื่อสร้างความสับสนให้กับศิษย์เหล่านี้ ซึ่งมีพลังทางจิตวิญญาณอ่อนแอกว่าเขามาก ทันใดนั้น เสียงคำรามและโกรธจัดก็ดังขึ้น พวกขยะฮั่ววีเฮ่าตกใจ และเขตแดนรบกวนทางจิตวิญญาณของเขาสูญเสียผลไปคู่หนึ่ง เผยให้เห็นร่างกายของคนคนนั้น ไททัน รองเจ้าสำนักเฮ่าเทียนกำลังอยู่บนเส้นทางสู่ปราสาทเฮ่าเทียน และมองลงมาอย่างเย็นชาที่ฮั่ววีเฮ่าที่กำลังจะพยายามปีนขึ้นไป ลุงไททัน หลังจากเห็นเขาแล้วฮั่ววีเฮ่าก็รีบวิ่งไปข้างหน้า2-3 ก้าวแล้วทักทายเขาด้วยความเคารพ อย่าเรียกข้าว่าลุง ข้าไม่มีหลานชายอย่างเจ้า ออกไปเดี๋ยวนี้ ข้าจะไม่ให้เจ้าเห็นตงเอ๋อ ไททันพูดอย่างเย็นชาฮั่ววีเฮ่ากัดริมฝีปากหลังแล้วพูดว่า ลุงไททัน ตงเอ๋อเป็นอย่างไรบ้าง เธอตื่นแล้วงั้นเหรอ ตื่นหรือไม่ ไม่เกี่ยวข้องกับเจ้า เจ้าไม่สามารถปกป้องเธอได้ มิฉะนั้นทำไมเธอถึงต้องมาอยู่ที่นี่ ไททันพูดอย่างเย็นชา ประตูปราสาทเฮ่าเทียนอยู่ไม่ไกลหลังไททัน แต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่ารู้ว่าเขาไม่สามารถเข้าไปได้ หากไม่ได้รับอนุญาตจากไททัน เขาเคยสัมผัสความสามารถของไททันมาแล้วครั้งหนึ่ง เขาเป็นอัครพรหมยุทธ์ที่มีความแข็งแกร่ง และการปราบปรามที่น่าสะพรึงกลัว พลังวิญญาณของเขาไม่สามารถแก้ไขช่องว่างระหว่างพวกเขาได้ ไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหน ยิ่งไปกว่านั้น เขามาที่นี่เพื่อพบกับตงเอ๋อ เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อสู้ ลุงไททัน ทุกอย่างเป็นความผิดของข้า ข้าแค่ต้องการเห็นตงเอ๋อ ข้าขอพบเธอหน่อย ขณะที่เขาพูดฮั่ววีเฮ่ากัดฟันและคุกเข่าข้างหนึ่ง ต่อหน้าไททัน คิ้วของไททันขยับเล็กน้อย แต่ไม่นานเขาก็กลับมาเป็นปกติ เขาตะคอกว่าเจ้ามันไร้สาระจริงๆ เข่าของมนุษย์สัมผัสพื้นได้ เพียงเพื่อเคารพสวรรค์ ดินและพ่อแม่เท่านั้น เจ้าไม่มีกระดูกสะบ้าหัวเข่าเหรอ เจ้ากำลังกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ กล้าดียังไงมาขอพบตงเอ๋อแบบนี้ฮั่ววีเฮ่าเงยหน้าขึ้นทันที และมองไททันอย่างจริงจัง เขาพูดว่าลุงไททัน ท่านต้องการให้ข้าทำอะไร ท่านถึงจะให้ข้าพวกเธอ ไททันถอนหายใจด้วยความรังเกียจพูดขึ้นว่า ถ้าอยากเจอเธอต้องเอาชนะข้าให้ได้ เมื่อเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้ ข้าจะวางใจว่าเจ้าสามารถปกป้องตงเอ๋อได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะให้เจ้าเห็นเธอ หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็หันกลับมา และเดินไปที่ปราสาทเฮ่าเทียน ราวกับว่าเขาไม่สนใจที่จะคุยกับฮั่ววีเฮ่าอีกต่อไป ลุงไททันช้าก่อนฮั่ววีเฮ่าก็ร้องออกมา ในขณะที่เขายังคงคุกเข่าอยู่บนพื้น แต่ถ้าว่าเขายังคงก้มศีรษะลง ไททันหันกลับมาและถามว่าทำไม เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้ในตอนนี้เหรอ เจ้ากำลังพยายามที่จะท้าทายข้าฮั่ววีเฮ่าส่ายหัวและพูดว่า ไม่ ข้ารู้ว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเรา ดีนักที่เจ้ารู้ ไปเถอะ ไททันพูดอย่างเย็นชาฮั่ววีเฮ่าค่อยๆเงยหน้าขึ้น แสงสีม่วงสีทองในดวงตาของเขา ได้เปลี่ยนเป็นสีกุหลาบทองแล้ว ดวงตาแห่งโชคชะตาของเขา ก็ค่อยๆเปิดออกเช่นกัน แต่ข้าอยากลอง ข้าอยากรู้ว่าข้าอยู่ห่างจากท่านแค่ไหน ความปรารถนาของเขาที่มีต่อหวังตงเอ๋อทำให้เขาทรมาน ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะมาที่นี่ แต่เขาถูกไททันหยุดไว้ ในที่สุดเขาก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไป ตอนนี้มีเพียงหวังตงเอ๋อในใจของเขา ในที่สุดเขาก็สามารถเห็นเธอได้ ถ้าเขาเอาชนะไททัน ในขณะที่เขารู้ว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ ระหว่างเขากับไททันฮั่ววีเฮ่ายังคงอดไม่ได้ที่จะลอง ถ้าเขาไม่ระบาย เขารู้สึกว่าเขาอาจจะบ้าไปแล้ว เพราะเขาคิดถึงหวังตงเอ๋อมากเกินไป นอกจากนี้ไททันได้ระบุสภาพของเขาแล้ว ถ้าฮั่ววีเฮ่าไม่ลอง เขาจะรู้ได้อย่างไรว่า ช่องว่างระหว่างพวกเขากว้างแค่ไหน เจ้าอยากจะลองงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าก็ได้ เมื่อว่าเห็นว่าเจ้ายังมีความกล้าอยู่บ้าง ข้าจะให้เจ้าลอง มาเร็ว ไททันหัวเราะเดินไปหาฮั่ววีเฮ่า เขาไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา เขาแค่ก้าวไปอย่างทรนง ในลักษณะนี้ดูเหมือนจะมีข้อบกพร่องมากมาย เกี่ยวกับตัวเขาที่อาจเปิดเผยได้ แต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่ารู้สึกราวกับว่า เขากำลังเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณขนาดใหญ่ ในขณะนี้ความกดดันที่น่าสะพรึงกลัว ที่เขาถูกกดดันทำให้เขาหายใจไม่ออก มันทรงพลังมากฮั่ววีเฮ่าเคยประลองกับไททัน แต่ถ้าว่าไททันกำลังทดสอบเขาอยู่เท่านั้น ตอนนี้ฮั่ววีเฮ่าสัมผัสได้ถึง ความสามารถอันน่าสะพรึงกลัวของไททัน วงแหวนวิญญาณสีดำโผล่ขึ้นมาจากเท้าของไททัน พวกเขาทั้งหมดเป็นสีดำ นอกเหนือจากวงแหวนวิญญาณที่ 9 ของเขา ซึ่งเป็นสีแดง เขามีวงแหวนวิญญาณสีดำ8วง และวงแหวนวิญญาณสีแดง1วง วงแหวนวิญญาณที่อ่อนแอที่สุด คือวงแหวนวิญญาณหมื่นปีฮั่ววีเฮ่าเผชิญกับสถานการณ์อะไร ด้านหลังไททันหมอกสีดำพัดออกมา และค่อยๆก่อตัวเป็นลิงขนาดใหญ่สูง100 เมตร การปราบปรามที่น่าสะพรึงกลัวของไททันทำให้เมฆรอบๆยอดเขาเฮ่าเทียน ถูกผลักออกไปหลายพันเมตร และดูเหมือนว่ายอดเขาเฮ่าเทียนจะทรนงมากขึ้น ต่อต้านแรงกดดันที่เกิดจากไททันฮั่ววีเฮ่ากัดฟันและลุกขึ้นยืนช้าๆ ดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาส่องประกาย และดวงตาแนวตั้งสีกุหลาบทองขนาดใหญ่ส่องไปทางด้านหลังของเขาในทันที วงแหวนวิญญาณทั้ง7ที่เป็นของดวงเนตรวิญญาณของเขาทั้งหมดเกิดขึ้น เขาไม่ได้หยุดเลย เมื่อเขากระโจนถอยหลัง เขาก็กลายเป็นลำแสงสีทองกุหลาบทอง ที่พลิ้วไหวในทันที และหลอมรวมเข้ากับดวงตาแนวตั้ง ที่อยู่ข้างหลังเขาอย่างสมบูรณ์ ขณะที่เขาหายตัวไป วงแหวนวิญญาณดวงที่ 7 ของเขาก็สว่างไสว นี่คือทักษะวิญญาณที่ 7 และกลายแท้ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ ของดวงเนตรวิญญาณของเขา ที่เรียกว่าดวงตาแห่งอาชูรา หลังจากการหลอมรวมของฮั่วหวีเฮ่าดวงตาแนวตั้งขนาดใหญ่ไม่ได้ดูเหมือนภาพลวงตาอีกต่อไป มันปรากฏว่าเป็นรูปธรรม เส้นแสงดาวนับไม่ถ้วนส่องประกาย อยู่ในดวงตาขนาดใหญ่นี้ เช่นเดียวกับแสงระยิบระยับที่ดูเหมือนจะกำหนดชะตากรรม แม้แต่เพียงมองดูก็รู้สึกว่าจิตวิญญาณของพวกเขาถูกลากเข้าไป ดวงตาแห่งอาชูราของฮั่วหวีเฮ่ากระพริบเล็กน้อย และไททันสั่นขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้า เขาประหลาดใจ และฉายภาพลิงยักษ์ที่อยู่ข้างหลังเขาจางลงเล็กน้อย มันเป็นทักษะวิญญาณที่ 6 ของดวงตาแห่งอาชูราของฮั่วหวีเฮ่าที่เรียกว่า พรหมลิขิตแห่งโชคชะตา และการข้างทะเลแห่งจิตวิญญาณ ตอนนี้ไททันรู้สึกเหมือนกับว่า สีทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าดวงตาแห่งอาชูราหายไป เหลือเพียงสีดำและสีขาว ทุกอย่างช้าลง เวลาและพื้นที่ดูเหมือนจะหยุดลง เขาเห็นยังภาพของดวงตาแห่งอาชูราของฮั่วหวีเฮ่าเป็นสองเท่าต่อหน้าเขา พลังจิตวิญญาณของเขามาถึงขั้นที่เขาสามารถมีอิทธิพลต่อข้าแล้วงั้นเหรอ ไม่ นี่ไม่ใช่พลังจิตวิญญาณบริสุทธิ์ ขณะที่ไททันลังเลใจ ดวงตาแห่งอาชูราของฮั่วหวีเฮ่าก็สว่างขึ้น และลำแสงสีกุหลาบทอง ที่มีหน้าตาขนาดใหญ่เท่ากับรูปร่างจริง ที่พุ่งออกไปทางไททัน มันเป็นการโจมตีทางจิตวิญญาณ จากดวงตาแห่งอาชูราของฮั่วหวีเฮ่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ